อุโบสถนี่มันต้องมาที่วัด ต้องมาที่โรงอุโบสถน่ะนะแม่ แล้วต้องนอนมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง สมาทานได้ไหม ได้ แต่เป็นอรรถศีล เป็นศีลแปด แปดอยู่บ้านก็ได้ มาก็มาอุโบสถอีก แต่ว่ามันก็เจตนาแล้วก็มาอุโบสถเทื่อเดียวโลดน่ะนะ พ้อหมู่ พ้อหมู่เพียงได้หลายนะ เข้าใจเนาะ จะไปซ้ำซากทำไมนะ
ปฏิบัติคือกัน
ตั้งใจไว้แล้ว
สิได้เท่ากันตั๊ว
และมันสิมาแต่เช้าแต่เดิก ค้อนกระบุงกระตามาเที่ยงตี 4 ตกบ่ายก็ไปโผล่น้ำจากๆ อยู่เฮือน มันก็ส่ำเก่าบาดนี้ มันก็ขัดคือเก่าบาดนี้ ตกยามแลงก็ค้อนผ้ามานอนคุยกันน่ะนะ มันอยู่ที่ปฏิบัติที่บาดนี้ เฮาน่ะบ่เข้าใจศีล บ่เข้าใจการปฏิบัตินะตอนนี้ มันก็เลยหลุยกันไปเบิด พระอาจารย์เคยเทศน์ นับถือมาแต่พ่อแต่แม่น่ะ มันคือบ่เข้าใจ มันคือหลุยไปหน้า มันคือถอยหลังคือคนดำนา ก็เพราะว่าบ่ได้สอนกัน บ่เข้าใจแนวนี้ ยายต้องเข้าใจศีลและเข้าใจธรรมพี้ จั่งสิบรรลุธรรม เห็นธรรมแจ่มแจ้ง เข้าใจเนาะ เจตนาเด้ อันเดียวโลด ศีลหยังก็ตามเจตนา อาจารย์แห่งหลายข้อ ไปกวดไปหมดไป นี่ก็เจตนาอาจารย์บ่มีเด้ ก็ถือว่าครบอยู่ ก็มาแสดงอาบัติเนี่ย เฮาก็เจตนาผูกไว้ว่า ใจเฮาบ่ได้มีสิทธิ์ล่วงเกิน แต่ถ้าเจตนาแล้ว แม้สัตว์มันสิตาย กระทืบ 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 โอ้ สะใจเด้ ไปพ้อขี้เข็บตาย มันตายเนี่ย ขากัดตะคน ตีนทืบปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย ก็เรียกว่าผิดศีลบาด แม้แต่ฆ่าสัตว์ที่ตายแล้วก็ผิดศีล เพราะเจตนาเป็นบาป ไม่มีเมตตา เข้าใจบ่ ง่ายบ่นี่ สิเว้านี่ บ่มีเจตนาเป็นกรรมบ่ เป็นวิบาก บ่ได้เป็นกรรม ไปเฮ็ดแป้นตกใส่ขี้เกียจตาย ย่างไปก็หัวเข่าใส่ โอ้ย ตอไฟไหม้ ขาวคอนลอนอยู่ เลือดไหลซิบๆ มันมีแฮงซะบ่ มันเจ็บเท่าใดหน้าแข้งนี่ บ่มีเจตนาฆ่าเขา ก็บ่มีเจตนาไปตำคือกัน แต่ว่าใส่แล้วนั่น ใส่แล้ว บ่ต้องตายไปตกนรก บ่ต้องมาเกิดเป็นเขา ให้เขาฆ่าคืน เข้าใจบ่ เพราะว่าเจตนาบ่มี แต่ว่าไม่มีกรรม แต่ต้องรับวิบาก คือพระองคุลิมาลนี่ เพิ่นบ่มีเจตนาฆ่าคน แต่เพิ่นสิไปเรียนวิชา เพิ่นก็เลยไปดักฆ่า พอได้อรหันต์แล้ว กรรมที่จะต้องไปตกนรกมาเกิดให้เขาฆ่าคืนนั่นบ่มีเบิดแล้ว แต่ว่าเขายิงนกตกปลาอยู่ไส ขี้หินตกมาใส่หัวเพิ่นเลือดอาบมา ยามมื้อเช้าบิณฑบาตเลือดไหลมา สมควรแล้ว สมควรแล้ว เราฆ่าเขาทั้งชีวิต อันนี้คือวิบาก แต่ว่ากรรมนั่นเบิดแล้ว พระอรหันต์เบิดกรรมแล้ว ที่ต้องไปรับบ่มี เหลือแต่วิบาก เอาพระคือป่วยก็พระรับวิบากเด้ พระอรหันต์คือป่วย เพิ่นต้องมีวิบากอะนะ ใส่เขา แต่ว่าใจเพิ่นนั่นบ่เป็นกรรมกับผู้นั้นแล้ว เจ็บก็เจ็บไป เฮ็ดก็เฮ็ด ป่วยก็ป่วยไป แต่ว่าใจเพิ่นนั่นบ่ได้ติดอยู่กับความป่วย ใจเพิ่นพ้นทุกข์แล้ว ก็เลยบ่ต้องมาเกิดอีก ให้เขาใช้กรรมอีก บ่ให้เขาฆ่าคืนอีกนะ วิธีมัน นี่คือวิธีหนีกรรม เข้าใจเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาบาด ใจเฮาสิเฮ็ดจั่งใดบาด สิเอาแบบใด เจตนาเด้ มันเป็นบุญแต่ก่อนมื้อวันศีลพู้น สมมุติว่ามื้อนี้วันศีล แต่มื้อวานนี่แม่เตรียมโตแต่พู้นแล้ว พ้อหยังก็สิเอาไปใส่บาตรหยาดพกเตรียมชุดขาวผ้าผ้าแพรไว้ มันเป็นบุญแต่ตั้งใจว่าสิไปวัดพู้นเด้
ครับ
มันเร็ว เฮาบัดชะล่าใจ บาปคือกันบาด
ผมเข้าใจว่าเราสิถามอันนั้นนะอาจารย์ ถ้าว่าอุโบสถศีลกับศีลแปดอาจารย์ว่าศีลแปดรักษาอยู่บ้านก็ได้
บ่ บ่ เราสิ เราเว้าเรื่องสมาทานน่ะนะ คือผู้เฒ่าถือว่าแจ้งมาต้องรับเลย มารับที่วัดมันบ่ได้ครบ มันสวยแล้ว มันสิขาด มันสิบ่ส่วงใจ เข้าใจบ่ ความหมายโบราณเฮาเอาแต่ตี 3 ตี 4 พุ้น เพิ่นไปแต่วันแจ้งแม่นบ่ล่ะ ไปบ่แจ้งอยู่ตกบ่ายแล้วก็กลับเข้าบ้านบาด แม่นอยู่บ่ เอ้า แล้วไปแจ้งมันเกิดประโยชน์หยังบาด มาส่ำเฮานี่ เฮ็ดเอาให้มันได้นี่นะ ปฏิบัติให้มันได้ เข้าใจศีลเจตนาบ่มีรักษาไว้ในใจ
บ่รับก็ได้ ปฏิบัติเอาโลด รับไปครับ ปฏิบัติบ่ได้
ก็รับแล้ว คันมาก็ต้องรับ คันซั่นสิบ่มีเครื่องอยู่ คันซั่นเป็นพระเอาแล้วบ่บวชก็บ่ได้ติล่ะ คือมันต้องมารับ มาเป็นกิจลักษณะ
เป็นรูปแบบ
พร้อมเพรียงเฮียงหน้าเนี่ย สวยก็บ่ว่าหรอก อาจารย์เข้าใจ หมู่เข้าใจ เข้าใจบ่ เนาะ คันสวยหาเลาะเล่นนั่น โอ้ย 3 โมงมันรักษาศีลภาวนามื้อนี้ อันนั้นแม่นอยู่ อันนี้เฮาได้แต่ว่านี่นะ เข้าใจเนาะ มันไปสมโภช มันสมโภชบาด อันนั้นเจตนาเพิ่นนั่นนะ มันก็ได้อยู่ชั่วคราวส่ำนั้น บ่เต็มมื้อ มันไปสวรรค์ แต่คืนหนึ่งบ่ สมาทาน 4 ทุ่มฮอดตี 4 สมมุติว่าสวรรค์ชั้นนั้นมี 24 ชั่วโมง เพิ่นก็ได้ไปส่ำชั่วโมงนั่นล่ะ บวกลบคูณหารแล้ว เวลาขึ้นสวรรค์นั่นนะ ผู้รักษาแต่เช้าได้อยู่ตลอด 24 คันเกิดเป็นคนก็ครบ 100 ปี จั่งตาย คันเพิ่นไปส่ำนั้น เพิ่นก็อาจจะได้แค่ว่า 12 ปีจั่งซี้นะ 20 ปี เข้าใจบ่ ได้คือกัน แต่ว่ามันบ่เต็มเนาะ เป็นเม็ดเต็มหน่วย เข้าใจเนาะ ตรงตามเวลาที่เพิ่นสมาทานนั่นล่ะ เด้อ
ถือตลอดแฮ่งดีเนาะอาจารย์
แม่น เห็นบ่นางที่เพิ่นโกหกพระราชานั่น ก็นั่นตกแค่ 7 มื้อ ลาวตั๋วเทื่อเดียว แต่ว่าใจลาวแป้วอยู่หั่น ลาวก็ไปตกนรก เฮ็ดบุญเบิดชีวิต เฮ็ดบุญหลายเด้ ชื่อหยังล่ะ
มัลลิกา
โอ้ คือเก่งแท้
โอ้
สาธุแน่
นางมัลลิกาเนี่ย
พระนางมัลลิกา
พระนางมัลลิกา
ไปตกนรก 7 วัน นางมัลลิกานี่ พระนางพระมเหสีนี่ทำบุญตลอดนะ เฮ็ดดี โอ้ ถวายทาน เพิ่นมีเครื่องประดับมหาระดับปราสาททำวิสาขา มีอยู่บ่กี่คนเด้ อันที่ได้เครื่องประดับ 800 ล้านนี่นะ นางมัลลิกานี่มีคือกัน บุญลาวนั่นล่ะ
ทำบุญหลาย
แต่ว่าเพิ่นโกหกพระเจ้าปเสนทิโกศลเทื่อเดียว คนบ่เคยตั๋วเนาะ ผ้าขาวมันแต้วจุดมันเห็นน่ะนะ บัดสิจ่ายติดไปของอยู่หั่นน่ะนะ โอ้ย บ่น่านะ บ่น่าเฮ็ด อันปึ๊บ ลาวไปขาแช่อยู่หม้อนรก 7 มื้อ 7 มื้อเฮานั่นอยู่พุ่นมันโอ้ยพอนาทีบ่จุบวับก็ขึ้น พระราชาก็เตรียมโต สิไปถามพระพุทธเจ้าเลย พระนางมัลลิกานี่เฮ็ดแต่บุญตลอดชีวิต สิไปสวรรค์ชั้นใดนอ สวรรค์มี6ชั้นชั้นนั้นชั้นนี้โอ้ยไปถามก็น่าสิไปเป็นนางฟ้าชั้นใด พระพุทธเจ้าก็ฮู้แล้วก็เฮ็ดให้ลืมบาดนี้ แผ่ ส่งฤทธิ์ไปให้ลืมซะก่อน มื้อสองมื้ออื่นแต่มื้อสองมื้อห้ามื้อครบ7มื้อจังคลายฤทธิ์นะเพราะว่าธรรมะตอนนั้นตั๋วบ่ได้เด้ พระศาสดาต้องบอกความจริงแต่ว่าบอกความจริงแล้ว พระเจ้าเสนทิโกศลนี่ สิเบิดศรัทธาในศาสนาพุทธไปเลยเพราะว่า อุ้ยเฮ็ดบุญปานนี้ตกนรกบ่แม่นหรอคำสอนนี่สิขัดแย้งเห็นบ่สิอาจารย์ว่าแม้เป็นความจริง ก็บ่ควรเว้า รอเวลาซะก่อน พระพุทธเจ้าฮู้หมดแล้ว ก็เฮ็ดให้ลืม มื้อสองมื้อสามก็ลืม จนว่าครบ7มื้อนางก็ขึ้นสวรรค์ปิ้งขึ้น บ่ต้องตัดสินมีบุญหลายก็แวบขึ้นไปเลย คิดพ้อแล้วไปบาดมันก็ตอบได้เลยขึ้นไปสวรรค์ซั่นนี่โอ้ยมันต้องจังซั่นล่ะขะน้อย เฮ็ดแต่บุญนางบ่ได้ไปไผสิได้ไปในโลกนี้เนี่ยคุยใหญ่เลยบาดเรา คักเขาได้ว่าเราเฮ็ดดีเท่านี้ก็ย่องกันติบาดโอ้ยมาก่อนนั้นเบิ่งแหน่ แม่นบ่ล่ะ เข้าใจเนาะ เจตนา แต่ว่าตรงกันข้ามอันที่ว่าไปถือศีล8สมโภช ข้าวเดียวนั่นนะ4 ทุ่มจังสมาทานนั่นนะ ก็ไปสวรรค์แต่ว่าไปบ่เต็มนะเพชรแม่นมีกรรมอยู่ข้าวนึงก็ต้องไปใส่เข้าใจบ่ ก็คือเฮาไปเช่าโรงแรมนี่แหละชั่วคราวก็ได้4 ชั่วโมง แม่นอยู่บ่บ่ฮู้แต่ว่าถ้าเช่าเป็นเดือนมันก็อยู่โดนนะแม่นบ่ล่ะครบก่อนเที่ยงแต่เก็บของออกได้นี่ทำงานโรงแรมนี่ แบบเดียวกัน ก็ได้ไปอยู่นั่นนะแต่ได้อยู่บ่โดน มาเกิดเป็นคน ก็เกิดบ่เต็มอายุบาด มีเหตุให้ต้องตายไปให้ต้อง กรรมตัวนี้ก็มาตัดนั่นนะ ฉะนั้นเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดให้มันเต็ม ด้านความดีเด้ ที่เพิ่นว่าเฮ็ดให้สุดขุดให้ถึงเฮ็ดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเวลารับเพิ่นก็รับเต็มเม็ดเต็มหน่วย ชั้นที่1 9,200,000 ปีอยู่ให้มันเต็มเลย เต็มสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์อายุขัยยุคนั้นแล้วแต่สิ 80,000 ปี 40,000 ปี 60,000 ปี 2 ปีหรือยุคนี้100 ปี เฮาก็สิมีอายุเต็มมนุษย์100 ปีบ่ตายห่าตายโหงเข้าใจบ่ การที่เฮ็ดเต็มได้นี่ได้ทั้งเบิดเฮ็ดหยังก็ได้ทั้งเบิดแต่ว่าจะได้เต็มบ่ เฮ็ดเต็มบ่นี่นะ แต่ว่าศีล8นี่เต็มอยู่เด้เจตนาให้มันเต็มใจเฮาว่าสิมานั่นนะแม่ นะอย่า50 50ไปบ่เนาะไปบ่เนาะสัก3 โมงไปว่าซั่นมันบ่เต็มแน่ๆนั่นก็บ่ทัน อาจารย์ก็ให้แล้วก็บ่เต็ม แต่ว่าคันเต็มแต่แรงว่านี่ มันบ่ให้ก็ได้ เจตนา เป็นกรรม เนาะเข้าใจเนาะให้มันส่วงให้มันขาดรอยให้มันเข้าใจให้มันแจ่มแจ้ง อาจารย์สมศรีก็มาถามแม่แง่นั่น3 โมงก็สิมาขออันอยู่ก็คือบ่ฟ้าวมาล่ะก็ให้เราสำบายใจซะติล่ะว่าซั่นเนี่ย <laughs> ปู่ผู้ก่อนให้อาจารย์สมศรีบ่จักให้ แข่งอีกอาจารย์สมศรีก็ได้ บ่ต้องแพง แต่ว่าให้เข้าใจแนวนี้ นี่เด้ นี่เจตนาเป็นศีลนี่ รักษาศีลแปดมาจนปานนี้ฮู้อยู่บ่นี่ ฮะ ว่าเจตนา ว่าง่ายๆ แนวนี้ เฮาเข้าใจแต่ห้ามฆ่าสัตว์ แม่นบ่ แต่พระพุทธเจ้าเว้าอีกอย่างหนึ่ง เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่า ม่วนบ่ล่ะ แนวนี้ก็พอได้อยู่เนาะ แนวนี้ มันเจตนาเด้ นะ เพชรมาทำงานวัดจับปุ๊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 บ โอ้ย ใส่แง่นดังกบตัวนี้ตายแล้ว โอ้ บาปนี่ บ่บาป เจตนาบ่มี ห้อย <laughs> มาใส่บาตรผู้อื่นก็อุทิศให้มันติล่ะ ตายเป็นจากผีกบเป็นเทวดา โอ้ย ขอบคุณยายเพชรเด้อ จะให้สับจักสามเทื่อ อุปมาให้ฟัง บ่แม่นส่งเสริมให้ไปฆ่าสัตว์ดอก เข้าใจบ่ โอ้ย คนมีปัญญาเนาะ ลูกพุทธเจ้าเนาะ สิมีปัญหาหยังล่ะเนาะ ตั้งใจแม่ ตั้งใจ แม่น่ะไปไกลแล้ว แต่ว่าบ่ได้ฟัง บ่ส่วง บ่มีผู้ชี้ชัดแนวนี้ มันก็เลยบ่ซาบซ่านไปนำสำภางกาย มันก็เลยเป็น มันมีไฟก็ มีไฟ 100 วัตต์ก็เปิดแค่ซาวหนึ่ง มันมีตัวเร่งอยู่ตัว แล้วก็หมุนขึ้นให้มันสุด มันก็แจ้งวะโลดตัว มื้อนี้เปิดจิตเปิดใจ เปิดความเข้าใจ เปิดใจทำความเข้าใจในพระธรรม เอาพระธรรมเข้าไปในใจมันให้สว่างเต็มร้อยโลด ให้มันส่วงโลด ก็อีกเด้อบาดนี้ ไปหาอาจารย์หน้าก็เอาคำถามนี้ไปลาวตอบอีกอย่างหนึ่ง แม่งงงอีกเด้อบาดนี้ ก็บางคนว่าตั้งมั่น ถาม 10 อาจารย์เขาก็ตอบ 10 อย่าง เข้าใจบ่ เพราะว่ามาตรฐานของอาจารย์นี่มีศีลสำคัญอยู่ แต่ว่าปัญญาน่ะบ่คือกัน ถึงสิบรรลุธรรม แต่ว่ากุศโลบายในการตอบก็ต่างกันอีก จักสิหยิบหม่องใดมาตอบ ห่าลางองค์ก็ตรงเป๊ะๆ ตามวินัยทุกข้อ มันก็บ่ได้ติล่ะ ลางองค์มันก็ยืดหยุ่นให้ ให้ความเข้าใจ เอาความเป็นจริงอะนะ ความจริงคือเจตนา เจตนาเป็นตัวศีล เจตนาเป็นตัวกรรม แต่รับศีลยังได้ไปสวรรค์เนาะ เฒ่าลาวป่วยนั่น มาหยังล่ะครูบา มาหยังน่ะ มาหยังนี่ บ่ใส่ดอกบาตร ไป ไป ไปทางหน้าพุ้น มาหยังน่ะ มาหยังล่ะ สิตายสิมาบิณฑบาตนำบ่เดี๋ยวนี้ บ่ มาเยี่ยม พระเพิ่นก็ได้ มาเยี่ยมซื่อๆ ดอก บ่ได้ใส่บาตรดอก โอ้ย พระก็ดี พะโล้ พระก็ได้ โอ้ย บาตรบ่ใส่ก็สิมาเยี่ยมกัน เป็นตาพี่หาน้องกันนะ ให้เท่าใด บัดสิตายมาเพิ่นมาเบิ่ง เงินก็ให้ยืม คือบ่มาเยี่ยมกันวะ เออ เห็นกันบัดนี้ละคน จ่มมาเด้บาด อย่าเว้าหลาย อย่าเว้าหลาย ยามมันเฒ่าสิตายแล้ว อันเว้ากับพระนี่นะ หม่องสิได้บุญนี่ ว่าจั่งใดล่ะอาจารย์ อันตั้งใจเด้อ สมาทานศีลเด้อ เอาศีลเอาธรรมมาฝากเด้อ ผู้ใดมีศีลสิได้ไปสวรรค์ ว่าแม่นอีหลีบ่ แม่นอีหลีบ่ เป็นตาดีใจแท้เนาะบาดเนาะ แม่นเอาแม่นตั๊วล่ะ ผู้ใดมีสติอยู่ในศีล ระลึกในศีล ไปสวรรค์ก่อนเด้ โอ้ย บุญก็บ่ค่อยได้เฮ็ด ก็สิเอาศีลนำครูบาอาจารย์นี่แหละเนาะ ฟ้าวให้ติล่ะบัดนี้ อ้าว สมาทาน นะโมตัสสะ ไล่ไป พุทธัง ธัมมัง กักเข้าโลด ตาย <laughs> ปิ้งขึ้นสวรรค์พุ้น นั่น เจตนา บ่ทันได้แปดคือแม่ซ้ำ เพิ่นไปให้ศีลห้า โยมนั่น ลาวบ่มีที่เพิ่งเด้ล่ะ ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดบุญ ดีใจว่าพระสิมาโปรด สิให้ศีล มีศีลสิไปสวรรค์ คือต่อหมู่ก็บ่มีไผมา พี่น้องอะไรก็หายไปเบิด หายหัวกันไปหมดเลย จ่ม ลาวก็ว่างบาด ปลง สิตายแล้ว เอาศีลซะ สิได้ไปสวรรค์ มีที่เพิ่งเดียว ศีลานุสติ เจตนาที่ละแม่ ใจลาวนั่นนะ เตรียมแล้ว เข้าใจเนาะ เจตนาเป็นตัวศีล เจตนาเป็นตัวกรรม อนุโมทนา